วันนี้พี่พลอยกินแกงอ่อมหมูร้อนๆค่ะ อยากกินหลายวันแล้วตายมาเฮ็ดหลายแต่เนาะบัดนี้ แกงอ่อมหมูมันต้องกินกับข้าวเหนียวใช่ไหม แต่ว่าเราไม่เอาข้าวเหนียววันนี้เราเอาข้าวเปล่าร้อนๆ แกงอ่อมหมูร้อนๆนะคะ FC น่ากินมาก ถ่ายให้ FC ดูนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูมันอร่อยจริงๆ แกงอ่อมหมูร้อนๆข้าวเปล่า แต่ก็ทำอร่อยค่ะร้านนี้ทำอร่อย ใช้ได้เลยล่ะ มาเด้อกินด้วยกันเด้อนะคะ ข้างนอกแดดร้อนมากเลย เมื่อคืนฝนตกแรง วันนี้ก็แดดร้อนอีกแล้ว เห็นเขาบอกว่าจะมีฝน เห็นเขาบอกว่าจะมีฝน พรุ่งนี้วันพระนี่ โอ้ พรุ่งนี้วันพระเด้อ โอ้ยนะ แกงอ่อมหมูร้อนๆแล้ว กินแต่ผักกันนะ หมูคงไม่เท่าไหร่หรอก กินด้วยกันด้วยค่ะ FC กับข้าวอะไรก็ตามแต่ ถ้าซื้อมาแล้วหรือทำเองก็ตามแต่ พี่พลอยก็จะรีวิวให้ดูนะคะ ให้ FC ทานด้วยกันนะคะ แต่ว่าแกงอ่อมหมูร้านเนี้ยอร่อย ว่าพี่พลอยกินประจำ กินแบบว่าถ้าแกงอ่อมหมูนะกินอยู่ ถ้าอย่างอื่นไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แกงอ่อมหมูมันอร่อย แกทำอร่อยไง ร้อนๆด้วย ข้าวเปล่าก็ร้อนๆ อะไรประมาณนี้ ค่ะ เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ FC ทานด้วยกันค่ะ